สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวันพุธนะครับปกติก็รองเดี่ยวก็จะอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้มาทางเมืองเลยครับท่านผู้ชม มาตลาดนัดโคกระบือนะครับที่เมืองเลย อยู่ที่เทพารักษ์ฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับติดติดกับ ฟาร์มควายงามของป๋ายาวหรือว่าครูออฟนะเทพารักษ์ฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับ ติดติดกันเลยครับเป็นตลาดนัดโคกระบืออำเภอเมืองเลยครับ เอาโอเคครับ มาเปิดหัวตัวแรกครับท่านผู้ชม วันนี้ลองเดี่ยวก็เอาควายมาเที่ยวด้วยมาเที่ยวตลาดด้วย เป็นควายตัวเมียครับอายุปีกว่าๆสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะครับ เปิดไว้ไม่แพงครับเปิดไว้ หนึ่งหมื่นสองพัน กับห้าร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ต่อรองได้ครับเป็นควายตัวเมียนะครับท่านผู้ชมยาวมาก นี่ อายุปีกว่าๆครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไม่แพงครับ ส่งฟรีร้อยโลครับ เอาอันนี้ตัวแรกนะครับเป็นควายของรองเดี่ยวเองเอามาเที่ยวตลาดด้วย ตัวแรกครับตัวแรก เอาไปดูตัวที่สอง เอามาสองตัววันนี้ อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมันบังกัน หลบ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 เลย อ๋อบังกันไม่ยอมหลบเลยไม่ยอมให้ถ่ายเลยเนะี่ย เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ หลบละ โอเคครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายลูกหลานก้าวเจริญนะก็อ้วนดีตัวนี้นะอ้วนดี นะครับอ้วนดีอยู่ ตัวนี้เปิดไว้ สิบห้านะครับหนึ่งหมื่นห้าพัน อ้วนมาก เนื้อหนังดี ต่อรองได้นะครับเป็นราคาเปิดเฉยๆไม่ใช่ราคาขายครับท่านผู้ชม นะ เป็นราคาเปิดไม่ใช่ราคาขาย อายุอันนี้น้อยกว่าครับอันนี้อายุแค่อ่าหนึ่งปีนะครับเข้าหนึ่งปี ตัวนั้นปีกว่าแล้วนะครับตัวนี้สิบสี่ครับหนึ่งหมื่นสี่พัน นะแพงกว่าเพราะว่าเขาพันธุกรรมเขาดีกว่า เป็นเชื้อสายก้าวเจริญนะครับตัวนี้ ก็อ้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับเอามีสองตัว หมื่นสองห้าร้อย ต่อรองได้ หมื่นสี่ต่อรองได้ครับโอเคครับถ้าสนใจโทรมาสอบถามรองเดี่ยวเลยครับสองตัวนี้ครับผม เอาไปดูชุดอื่นๆกันบ้างครับเอาครับท่านผู้ชมไม่ได้เอาลงรถนะ ถนนมัน เปียกพื้นเปียกมันแฉะนะเอาก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นควายแม่ลูกครับโคมแม่ลูก โคมแม่ลูกลูกก็เป็นลูกสองในท้อง อ่าลูกลูกสองครับลูกสองอันนี้เป็นลูกแรกนะ ยังสดอยู่ เป็นลูกสาวมันไม่ค่อยเห็นชัดอ่ะมันอยู่ในรถแต่ก็พอเห็นนะครับอ่ะ นี่แม่เขาสูงอยู่แม่ก็สูงประมาณร้อยสามสิบหกบวกลบนะครับนี่ครับ พร้อมกับลูกสาว เอาดู อ่ะเห็นอยู่ครับนี่เห็นอยู่ อ่าลูกสาวก็สวยอยู่สวยอยู่ อายุประมาณเก้าเดือนนะครับความสูงก็ร้อยยี่สิบได้แล้วครับนี่ครับ พร้อมกับแม่นะครับแม่ แม่ลูกแรกนะอันลูกสองในท้องถ้ามี น่าจะท้องแหละดูแล้วนะครับเป็นควายของตามิตรนะครับเปิดไว้สามหมื่นกับสี่พัน ต่อรองได้นะครับสามหมื่นสี่ต่อรองได้ครับ เอาโอเคครับชุดนี้ควายของตามิตรนะครับ รายละเอียด ก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ให้ถ่ายรูปถ่ายอะไร แอดไลน์เพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันอยู่รถมันมองไม่เห็นครับ เอาโอเคครับ ชุดนี้ของตามิตรสามหมื่นสี่ ต่อรองได้ครับ เอาครับท่านผู้ชมชุดนี้เป็นวัว ลองเดี๋ยวปีนถ่ายเลย <laughs> มันบัง เอานี่นี่เลยครับเอาพอเห็น เป็นวัวของเจ๊จอยนะครับ เบอร์โทรเจ๊จอยมีแล้วข้อมูลนะ นี่ ตัวละหมื่นสองห้าร้อย นะมีอยู่สามตัวตัวสุดท้ายขายแล้วนี่นี่นี่มา อ่ะ นี่ครับ มีอยู่สามตัว ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันเห็นชัดไหมน่ะมันพอเห็นไหม เอาลำบากลำบนในการถ่าย อันนี้นะครับ เป็นวัวนะครับเป็นวัว ของเจ๊จอยสอบถาม ต่อรองกับเจ๊จอยได้ให้ส่งเบอร์เอ่อส่งไลน์ส่งอะไรได้นะครับ นี่ครับตัวละหมื่นสองห้าร้อยต่อรองได้ มีอยู่สามตัวตัวข้างหลังขายไปแล้วครับ ขายไปแปดพันห้าแล้วครับตัวข้างหลังเหลือตัวหมื่นนะครับ เอาน้องเดี๋ยวลงรถก่อนแป๊บนึงนะครับ เอาเอาแบบนี้เลยท่านผู้ชมอ่านี่ท้าย ตัวนี้หมื่นสองห้าร้อยหมื่นสองห้าร้อย แล้วก็ตัว ตัวนี้ครับ นี่ก็หมื่นสองห้าร้อยครับ เอาสนใจก็โทรมา สอบถามเพิ่มเติมกับเจ๊จอยนะ ข้อมูลอะไรยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมครับเพราะว่ามันไม่ชัด โอเคครับผมเป็นตัวเมียทั้งหมดสามตัว เอาครับท่านผู้ชม ชุดนี้เป็นวัว นะเป็นวัวของตาลองนะครับตาลองข้อมูลเพิ่มข้อมูลเบอร์โทรลองเดี่ยวจะลงให้ใต้คลิปนะครับคลิกคำว่าเพิ่มเติม นะ เป็นวัวของตาลองตัวนี้เปิดไว้สิบสี่ หนึ่งหมื่นกับสี่พัน นะมีอยู่สองตัว ถ่ายได้อยู่เห็นชัดอยู่ตัวนี้ ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชมหมื่นสี่ นะครับหมื่นสี่เอา น่าซื้อน่าซื้อ ตัวละหมื่นสี่ครับตัวนี้ ลองเดี่ยวไม่ถนัดวัวแต่ไม่รู้หรอกว่าอายุเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็ดูที่เขาเอานะ เอาโอเคครับ เป็นวัวตัวเมียนะครับหมื่นสี่ เอาอีกตัวหนึ่ง อยู่ด้วยกันนี่แหละเอาตัวนี้ นี่ตัวเล็กตัวเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับ ดูเนื้อหนังผิวพรรณแต่เป็นตัวผู้นะ ตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวผู้ครับตัวนี้หนึ่งหมื่น หนึ่งพันหมื่นเอ็ด ตัวนี้หมื่นเอ็ดครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเอาไม่แพงมาก หมื่นต้นๆเองนะครับ ต่อรองได้ด้วย สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับตาลองนะครับมีอยู่สองตัวครับผม หมื่นสี่กับหมื่นเอ็ดตัวใหญ่กับตัวเล็กครับชุดนี้ เป็นของเจ้าของตลาดนะท่านผู้ชมเป็นของป๋ายาวเอง ตัวนี้หมื่นเอ็ดนะ เป็นวัวตัวผู้ท่านผู้ชม สูงดีอยู่สวยดีอยู่นี่นะตัวแดงๆนี้นะครับ อ่ะ สนใจก็โทรมาหาป๋ายาวได้เลย นะครับเบอร์โทรมีแล้วนะใต้คลิปคลิกคำว่าเพิ่มเติมครับเอ้าหมื่นเอ็ดครับต่อรองได้ ของป๋ายาว นะครับเจ้าของตลาดแห่งนี้แหละครับผม เป็นวัวนะครับ วัวตัวผู้ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันครับ เอาไปดูอีก ยกเหมา ทีนี้ยกเหมาทั้งคอกเลย นะท่านผู้ชม นี่ครับ ยกเหมาทั้งมีตัวเล็กตัวใหญ่ นะตัวลูกมันก็มีนะตัวแม่ก็มี แต่ว่าไม่ไม่แก่สักตัวนะครับดูเขาแล้วท่านผู้ชมเยอะอยู่ อ่าลองเดี๋ยวนับได้อยู่ก็ประมาณสักกี่ตัวหน่อยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ตัว นะท่านผู้ชมประมาณสิบสามสิบสี่ตัวนี่แหละ สิบสามใช่ไหม อ่ะตัวตัวนู้นไงอีกตัวหนึ่งอ่ะนู่นอ่ะ
ตัวนึง
อ่ะก็เป็น
แม่นแล้วสิบสาม
อ๋อเลยสิบสามใช่ไหมอ่ะเป็นสิบสามตัว อ่าสิบสามตัวเหมา เหมายกคอกเลยท่านผู้ชม เฉลี่ยแล้วคือตัวละสี่พัน ตัวละสี่พันเหมานะครับเหมาเลย อู้
เบิดเนี่ย
ทั้งหมดนะครับคือเฉลี่ยคือตัวละสี่พันครับ
ตัวน้อยตัวใหญ่เฉลี่ย
อ่าตัวเล็กตัวใหญ่เฉลี่ยกันตัวละสี่พันครับ สนใจตัวไหนก็มาเอาถ้าจะแยกก็โทรคุยต่างหากแต่ว่าถ้าเหมาก็คือตัวละสี่พัน สิบสามตัว
ไอ้เนี้ยปล่อยเป็น
เอา น่าซื้อครับ สี่พันนะไม่แพงนะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวใหญ่มันเฉลี่ยไปตัวเล็กได้ครับเนี่ย ยกเว้นตัวไอ้แดงๆนี่หมื่นเอ็ดตัวเดียว เอาถ่ายให้เห็นชัดๆเลย ขออภัย เอานั่นตัวแรกนะท่านผู้ชม ที่ยกคอก สี่พันนะนะสิบสามตัวตัวแรกอยู่ฝั่งนู้น เอาตัวที่สอง สามอยู่นี่เลย สี่มาดูเองนะครับมาดูมันมันมาถ่ายไม่เยอะเพราะว่ามันบังกันนี่ ตัวเล็กๆก็จริงๆก็บางตัวก็อาจจะ สามพัน นะนะราคาแต่ว่าเหมาตัวใหญ่ใส่มันก็จะเป็น ตัวใหญ่มันก็เกิน สี่พัน ก็มีครับเยอะ เอาหน้าได้ครับ เอา สิบสามตัวท่านผู้ชมคูณคูณ สี่พัน นะครับว่าตกไปเท่าไหร่ครับเหมายกข้อครับเป็นควาเออเป็นวัวของป๋ายาวครับเจ้าของตลาดแห่งนี้ครับ สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับป๋ายาวครับผมเอา โอเคครับครบถ้วนยังไงก็โทรถามป๋ายาวครับข้อมูลไม่ครบ เอาครับท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการนะ ที่เหลือก็ขึ้นรถแล้วนะท่านผู้ชม ขึ้นรถ ได้ออกกันแล้วนะครับก็คงจะถ่ายได้ประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวจะมาถ่ายที่เมืองเลยให้ใหม่นะครับผม วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ